ชื่อคลิปก็บอกว่าทหารยูเครนตื่นกระดกนะ โดนทหารรัสเซีย ลุกคืบบุกลุกในสนามเพาะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตื่นกระดกยังไงนะ จากภาพที่ดูเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นอะไรนะ ใช่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นคนนอนอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ อันนี้คือหลุม และระเบิด
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
นี่ก็เคลียร์ หลุมของทหารยูเครนแล้ว
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so instinctive like an adjective.
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้มาดูช่องทางการของรัสเซียนะครับผมวันดีคืนดีผีเข้าผีออกอะไรไม่รู้นะก็ลงคลิปทุกวันแล้วนะครับช่องนี้นะ
I got
เขาจะลงคลิปส่วนใหญ่เขาจะลงของทหารหน่วยรบของทหารรัสเซียสักส่วนใหญ่นะแล้วก็มีกลุ่มเทเลแกรมด้วยสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปล่าสุดประมาณ18นาทีนะค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆนะแล้วก็เป็นภาพปฏิบัติของหน่วยรบทหารของรัสเซียนะชื่อคลิปก็เขียนว่ากองทัพยูเครนอยู่ในอาการตื่นตระหนกนะ ต่อกองทัพรัสเซียที่กำลังบุกรุกนะแล้วก็โจมตีในสนามเพาะนะผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าคลิปนี้เขาไม่ได้เปิดแปลจาก YouTube ไปด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะดูในภาพรวมนะครับที่เขาปฏิบัติในครั้งนี้นะครับ จากภาพที่ดูในทหารหน่วยนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ เยอะอยู่นะเกือบ10คนอยู่นะครับ เขากำลังลุกคืบเดินไปข้างหน้านะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นทหารของเกาหลีเหนือด้วยนะ นี่ ก๊อตเทปสีแดงนะ ยิงอยู่ด้านหน้าห่างไปไม่ถึง100เมตรอะใกล้อยู่นะ แต่ตรงนี้อยู่กันอยู่เยอะอยู่นะ สงครามที่กำลังดุเดือดนะยังไม่มีที่สิ้นสุดที่จะหยุดนะ ก็ หน่วยทหารก็ต้องทำงานกันต่อไปนะครับ แต่ตรงนี้พื้นที่ไม้มันแห้งหมดเลยนะ ทำไมต้องตูดบ่อยวะ พยายามบอกให้เพื่อน กระเถิบไปข้างหน้านะ ก็ดูแล้วก็น่าจะค่อยๆเดินเข้าไปแหละนะ
Идем, идем, идем.
แต่เราจะเห็นการปะทะกันหรือเปล่าหรือเราจะเห็นทหารยูเครนหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับ
Вперед, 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 вперед! Пошли, пошли! Куда кинул? Пошли, вперед!
ชื่อคลิปก็บอกว่าทหารยูเครนตื่นกระดกนะ โดนทหารรัสเซีย ลุกคืบบุกลุกในสนามเพาะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตื่นกระดกยังไงนะ จากภาพที่ดูเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นอะไรนะ เขาพยายามเดินลุกคืบไปเรื่อยๆนะ
Вперед, вперед! Идем, идем, идем.
ภาพบรรยากาศที่คุ้นเคยนะ
Пошли, пошли.
มีหมอกหน่อยๆมีควัน ภาพแบบว่าสลัวสลัวนิดนึง น่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะ อ่ะคิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้ว
Пошли, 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 сюда, пошли.
ช่วงนี้มันมีคลิปยิงรถทหารบ่อยนะครับผมนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆเดี๋ยวจะทำให้นะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ คลิปเมื่อเร็วๆนี้ก็ทหารยูเครนไปยิงรถมอเตอร์ไซค์ของทหารรัสเซียตายไป2นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ทหารรัสเซียไปยิงรถปิกอัพมั้งของทหารยูเครนรู้สึกว่าจะตาย3มั้ง
Пошли сюда,
เห็นหน้าคนตายยังเด็กอยู่เลยนะ
Вперед, пошли. Идем, идем.
เฮ้ยนี่เขาเบลอร์เหรอใช่ไหมเมื่อกี้เขาเบลอตาสัญลักษณ์เหรอ เนี่ยใช่ปะ เบลอทำไมวะ
Пошли, пошли, мы прошли.
เดี๋ยวถ้าเกิดมันตืดบ่อยเดี๋ยวผมจะปิดเสียงไว้แล้วกันนะ
Пошли, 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 пошли.
ว้ายมันเป็นตาสัญลักษณ์อะไรวะทำไมเขาถึงเบลอวะ
Если дальше стреляют,
พอเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเขาเบลอเห็นปะ เนี่ย
мы возвращаемся к себе.
เขาไม่อยากให้เรารู้ว่าเป็นหน่วยไหนเว้ย
Ну что там, Кулак? Вперед, вперед! По тому склону идет кто-нибудь? Пошли, пошли, пошли.
ผมรู้สึกว่าเดินเข้ามาลึกแล้วเนี่ย โอ้โหแสดงว่าไกลมากนะ ไม่ได้ไกลๆสักเท่าไหร่ จะดูภาพบรรยากาศไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่เห็นทหารฝ่ายตรงข้ามนะ นี่มันเป็นทหารของรัสเซียที่เขาบุกรุกมานะ จากภาพที่ดูนี่เขาน่าจะเบลอเสียงที่ทหารเขาพูดกันนะ คลิปนี้มันมีการตัดแต่ง วิดีโอไม่อยากจะเผยแพร่สู่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นทหารหน่วยรบไหนพูดอะไรคุยอะไรอะไรเงี้ย ก็ทำแบบเรียวๆไปเลยเหมือนกองพลจู่โจมที่3ไปเลยฮะ หน่วยคาเคนกองพลจู่โจมที่3หน่วยอาซอฟอะไรเงี้ย คุยอะไรถามอะไรเปิดเผยไปเลย <laughs> คลิปประมาณ18นาทีนานอยู่เลย
Тихо! Вперед! Выше, выше обходи!
ไอ้คนนี้น่าจะเป็นผู้บังคับบัญชานะดูแล้วเพราะว่ามันพูดอยู่คนเดียวนะ มีการปะทะกันอยู่ข้างหน้าเนี่ย ผมไม่ได้เข้าไปในกลุ่มเทเลแกรมของไอช่องของไอคลิปนี้นะที่เขาให้กดเข้าไปดูนะ
Вперед, вперед, вперед! Обходи, обходи! Без повязок, кидоры, нету справки.
จะเจอกันแล้ว มันจะเจอกันแล้ว ผมไม่เห็นอะไรเลย <laughs> มีการยิงปะทะกันอยู่ด้านหน้าแล้ว
Продвигаемся к
แต่มีอีกนานนะ
Встретили пидорасов.
เดินไปข้างหน้าทีหน่อยทีหน่อยครับ ค่อยๆลุกคืบไป แต่ดูจากทรงจากคลิปที่ดูมาเป็น10 นาทีเนี่ย ดูเหมือนว่าเสียงปืนที่ดังอยู่นี่ก็ ไม่น่าจะตื่นกระหนกอะไรนะ น่าจะยิงปะทะกันแหละนะครับ เกร็ดความรู้ที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับโดรนที่บรรทุกระเบิดนะครับผมนะ ที่พุ่งใส่ทหารไม่ว่าจะเป็นโดรนกามิกาเซ่ที่ พุ่งใส่แล้วก็ระเบิดเลยนะครับ ความรุนแรงเนี่ยมันก็คือระเบิดลูกหนึ่งแหละครับ ที่มันเป็นหัวปีอะนะครับ ลูกใหญ่ๆอะนะครับ ถ้าถามว่าโดรนเนี่ยจังๆเลยเนี่ยนะครับ ถ้าพูดกันแบบตรงๆเลย คือทหารนะเละนะครับ เละ อยู่ที่ความรุนแรงของระเบิดที่โดนอ่ะมันบรรทุกมาด้วยว่ามันใช้ระเบิดรุ่นอะไรนะครับ มันมีหลากหลายรุ่นมากนะที่เขาใช้ในทางการทหารนะครับ แต่ทางที่ดีอ่ะอย่าเจอโดรนเลยดีที่สุดแล้วนะครับ
Пацаны! Пацаны! Ко мне!
นี่เขาจะเดินไปไหนวะเนี่ย
Пошли за мной.
จะเดินไปไหนวะ เวียนหัวแล้วเนี่ยโอ้โห
Вы что, не слышите меня?
นี่คือสนามเพาะปะเนี่ย เหมือนจะเห็นสนามเพาะแล้ววะ
Пацаны! Вперед! Вперед! Вперед, вперед!
ดูเดือดอยู่แหละคลิปนี้
Вперед, вперед! Добре, давай вперед! Чё? Вперед, вперед! Вперед! Кто это, пидоры? Вперед, вперед, вперед! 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 Вы там, чтобы я вас видел! Вот туда наверх! Вот туда наверх, чтобы я видел вас.
ยิงอยู่ด้านหน้าเนี่ย แต่เดินไปไม่เห็นสักทีว่ะ
Вперед, вперед, вперед! Сюда, вперед! Сюда продвигаемся!
เขาน่ากำลังวางแผนกันอยู่นะ แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ไกลเท่าไหร่นะ เนี่ยดูดิ คนมันอยู่ตรงนู้นก็มีนะ แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้มันกระจายคนแบบปิดล้อมไม่หมดแล้วนะ เนี่ยเหมือนมันต่อสู้กันบนแบบว่าภูเขาเลยวะ
С кем остался?
โหเป็น10เลยนะเนี่ยเหี้ย เยอะมาก นะ
Давайте, пацаны, потихоньку, пошли, пошли, пошли.
ทหารชุดเนี้ย
Там по склону, вперед, прямо, мы прошли. Пацаны, помогайте ему туда тащите. Все, вперед, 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 вперед.
อะไรวะ
Это не те магазины. Вот они во втором.
ใช่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นคนนอนอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
Сможете взять? Ага.
หรือว่าไม่ใช่วะไม่เห็นนะ อ๋อเหี้ย
Вперед, вперед!
อันนี้คือหลุม ยัดระเบิดลง นี่เขาเคลียร์ หลุมของทหาร ยูเครนแล้ว
Заходи, заходи, у меня патроны. Заходи. Проходи.
นี่มันภาพปฏิบัติของทหารที่มัน เขาเรียกว่า
Прыгай, не смотри.
ล้วงทะลวงหลุม แล้วเคลียร์หลุมหมดเลยนะตรงนี้นะ
Вон она, траншея наша конечная, сюда.
มันเป็นการแบบเคลียร์หลุมสนามเพาะของ ยูเครนครับ
Отлично!
เสียวเหมือนกันเนี่ยจังหวะเนี้ย
Пидорасы съебывают!
คำถามคือยิงโดนเพื่อนอ่ะ
Занять позицию! Вперед, защищаем!
อ๋อนี่ก็จะมีอีกนะ
Кидай гранату!
รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นฐานนะที่ทหารยูเครนเขาอยู่กันนะ แต่ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าดิ
Защищаю траншею, блядь. Пидорасы убегают. Троих забаранили.
ตอนแรกได้ยินเสียงปืนแต่ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้วอะน่าจะหนีไปแล้วหรือเปล่านะ
Радиостанцию. Легли, присосались. Пошли, вперед, вперед, блиндаж. Смотри там, смотри там. Контролируй. Вот есть траншея, видите?
ช่องนี้เป็นช่องทางการของรัสเซีย
Заходим, заходим, блиндаж, заходим.
ช่องเมื่อวานที่ เราดูไปมันเป็นช่องทางการของยูเครนนะ
Я уже гранату кинул. Заходим, пацаны, заходим.
ดูแบบว่าสลับวันเลยนะ
Песок понизь.
แต่ละฝ่ายแต่ละข้างเนี่ย ว้าหลุมแม่งไฟไหม้แล้ววะ
Где пулемет?
คลิปวิดีโอก็จะจบลงแล้วด้วยนะ กำลังเข้าได้เข้าเข็มแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยถึงจุดที่มันเป็นไฮไลท์สำคัญแล้วเนี่ยเขาบุกมาถึงสนามเพาะของทหารฝ่ายตรงข้ามแล้วแต่เขา น่าจะเคลียร์หลุมเคลียร์อะไรเนี่ยคือจังหวะเนี้ย น่าดูนะครับแต่คลิปก็จะตัดจบนะ เดี๋ยวว่าเผลอเข้าไปในหลุมในโพรงอ่ะเผลอเจอศพทหารเลยครับ จังหวะแบบนี้นะ นี่ก็มีตะข่ายกันโดรนด้วยเนี่ย ว้าย
Блиндаж защищай!
Поставьте, пожалуйста, лайк и
เอ้ย ช่องนี้เขาจะสไตล์แบบว่าลงคลิปบางทีถ้าเกิดคลิปมันยาวมากเขาก็ลงไม่จบนะ เนี่ยอย่างแบบว่าคลิปเนี้ย อย่างผมก็ลงไปก่อนหน้านั้นแต่ผมมาไปหามาแล้วผมก็ลงจบไปแล้วใช่ไหมล่ะ เนี่ยก็ผ่านมา โอ้สักพักใหญ่นะแล้วก็เพิ่งมาลงนะครับ <laughs>